ค่ะช่วงที่สองของรายการนะคะ ช่วงที่ตอบ คำถามนะคะใครมีคำถามอยากจะโทรหาอาจารย์นะคะศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า หก แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า หก แปด ห้า สี่ หลายสายโทรเข้ามาในมือถืออาจารย์นะคะค่ะก็ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะขอให้โทรมาในรายการนะคะอาจารย์ถึงจะตอบได้สะดวกนะคะศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า หก แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า หก แปด ห้า สี่ วันนี้เสียงดีขึ้นนิดนึงนะคะต้องบอกว่านิดนึงนะคะยังไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะค่ะมีสายเข้านะคะ จ้าคุณอารีนะคะ คุณอารีเกิดวันที่สามเดือนกรกฎาคมถูกต้องไหมคะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ที่สามกรกฎาคมสองห้าสองหนึ่งครับ
ศูนย์หนึ่งนะคะ
สองห้าสองหนึ่งครับ
สองหนึ่งค่ะ
ครับเพิ่งสามหกเต็มครับอาจารย์
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะคะอ้อเพิ่งผ่านเดือนเกิดเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะค่ะ
ใช่ครับก็ไปทำบุญอะไรมาปีนี้การงานจะได้ตำแหน่งหรือเปล่าอาจารย์
ค่ะ อ่ะเป็นคนวันจันทร์ใช่ไหมคะฉันถามก่อน
ครับ ใช่ครับวันจันทร์ครับ
สามกคค่ะสองหนึ่งนะคะเป็นคนวันจันทร์ค่ะแรมสิบสามค่ำเดือนเจ็ดปีมะเมียปีนี้ชงนิดๆนะคะค่ะ
ครับ ครับ
สามสิบหกปีพอดีหนึ่งเดือนนะคะค่ะอ่าถามว่า
อ๋อถ้า ถ้ามันเกินสามห้ามาปีนี้ยังชงอยู่เลยครับอาจารย์
ไหนคะ
เห็นเขาบอกว่าเลยสามห้ามาแล้วเพราะสามห้าเหมือนจะเยอะหน่อย เหมือนปีเขาว่าอะไรนะสามห้ายี่ห้าสามห้าเขา
เบญจเพสรอบสอง
อ๋อครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เบญจเพสรอบแรกก็ยี่สิบห้าเนาะ
ครับ
สามห้าก็เบญจเพสรอบสองเลยมาแล้วค่ะทีนี้ถามว่าช่วงนี้มีความ
อ๋อ
โชคดีสิ่งอันใดบ้างนะคะโชคดีที่มีศัตรูนะคะ <laughs> ค่ะโชคดีที่มีศัตรูแต่มีโชคมีลาภอยู่แล้วค่ะได้แล้วได้อีกนะคะแต่ว่าในดวงช่วงนี้นะคะมีดาวราหูอมจันทร์มีเรื่องมืดมนอนธการมีเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจมีอะไรที่แบบไม่ไม่ชัดเจนมีอะไรจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรก็ไม่ชัดเจนอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งนะคะอาจารย์ขอให้ไปไหว้พระราหูสักนิดนึงนะคะสะดวกไหม
ครับ ใช่ครับ ครับ สะดวกครับพระราหูที่นครปฐมเคยไปไหว้มาเที่ยวมาแล้วครับ
ค่ะค่ะคราวนี้นะคะ
ที่นะที่นครปฐมวัดราหูองค์ใหญ่ครับ
ค่ะคราวนี้ไปขอพรเรื่องงานนะคะเราจะได้ประสบความสำเร็จเนาะ
ครับ ครับ ครับ
จ้ะ
แล้วการเงินล่ะครับตอนนี้หาเงินมาทำชำระบัตรเครดิตไม่ค่อยทันเลยแล้วจะมีคดีความไหมอาจารย์
ค่ะในดวงนี้มีคดีความไหมไม่ค่ะ <laughs> ไม่ค่ะเจรจาได้ค่ะต่อรองได้นะคะ
อื ม ครับ
เอ่อ ระยะนี้ซื้อลอตเตอรี่สักนิดนึงนะจะมีโชคได้แล้วได้อีก
ครับ แล้วตอนนี้ติดต่อรบกวนถามอาจารย์ประโยคเดียวครับตอนนี้กำลังจะหาตังค์จากพี่สาวจากคนรอบข้างนี้จะมีคนมาช่วยไหมอาจารย์ลูกกำลังจะเข้าเรียนสา
มีคนช่วยไหมค่ะ
ครับ ลูกจะเข้าเรียนสาธิต
คุยกับพี่สาวได้ค่ะได้
เอาคุยได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้ ได้แต่ก่อนจะไปคุยกับเขาขอพรกับพระผู้หญิงที่บ้านมีพระแม่กวนอิมไหม
มีครับมีครับมีรูป
อ๋อขอพระแม่กวนอิมก่อนเนาะสวดมนต์ขอพระแม่กวนอิมประทานพรขอให้พี่เข้าใจดีอะไรเงี้ยนะคะค่ะ
ครับ
แล้วค่อยไปคุยกับเขาสำเร็จค่ะ
ครับครับ ครับอาจารย์ ครับสวัสดีครับ
สำเร็จค่ะสำเร็จ ต้องต้องใช้สมองใช้เล่ห์เหลี่ยมนิดนึงขอโทษด้วย ค่ะ ขอพระอวยพรให้โชคดีนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะระยะนี้มีโชคอยู่แล้วนะคะคุยกับพี่สาวก็ได้ตังค์นะคะคุยแต่ว่าอาจารย์ก็กลัวพลังน้อยนะคะขอพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพระแม่กวนอิมประทานพรด้วยอีกนิดนึงคุณ jutamas สวัสดีค่ะชื่อเดียวกับอาจารย์เลยเนาะค่ะคุณ jutamas เกิดวันที่สี่นะคะ
ค่ะ
สองสี่เก้าแปด
ค่ะ
รุ่นราวคราวเดียวกันเป็นน้องอาจารย์ปี
<chuckles> ค่ะค่ะ
<laughs> ค่ะเป็นคนวันศุกร์นะคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นคนวันศุกร์แล้วก็ เดี๋ยวจะดูนะคะหนึ่งกับสองอ้าวใช้ได้ค่ะชื่อนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมาะกับคนวันศุกร์อยู่แล้วนะคะค่ะวันนี้อยากถามอาจารย์เรื่องอะไรคะ
อยากถามอาจารย์ว่าเดือนกุมภาที่จะถึงเนี่ยเดือนกุมภาปีหน้าเนี่ยค่ะ วันวันอาทิตย์มีวันไหนดีที่สุดคะจะทำการมงคลนะคะ <chuckles>
เดือนหน้ามันไม่กุมภาเนาะเดือนหน้ากันยา
ไม่ไม่ใช่ปีหน้าค่ะกุมภาปีหน้าเนี่ยค่ะ
กุมภาปีหน้า
ค่ะ
ถามว่า
ถามว่าวันอาทิตย์ ที่เป็นวันมงคลได้อะค่ะเออเอออาทิตย์วันที่เท่าไหร่พอทราบไหมคะ
ได้ค่ะบอกถามอาจารย์แบบนี้ได้แต่อาจารย์ตอบไม่ได้เพราะว่าปฏิทินอันนี้มันเป็นปฏิทินเอ่อดูดวงนะคะมันไม่ได้เป็นปฏิทินถ้าอาจารย์เปิดปฏิทินร้อยปีอย่างนั้นอ่ะจะมีข้างขึ้นข้างแรมอาจารย์ตอบได้ว่าเอ่อขึ้นนี้ดีแรมนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่ออาจารย์ขอเป็นการบ้านได้ไหมคะ
ว่า
จะรีบไหมวันศุกร์หน้าตอบได้ไหมคะ
อ๋อศุกร์หน้าได้ได้ได้
นะอาจารย์อาจารย์ย้ำคำถามอีกทีนะคะต้องการทราบว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะเดือนกพห้าแปดถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะถูกค่ะ
วันไหนดีวันไหนดีนี่คือจะขึ้นบ้านใหม่หรือแต่งงานคะ
คือวัน เอาเอา เอาเสาร์อาทิตย์อะค่ะเอาเอาวันเสาร์วันอาทิตย์ว่าวันเสาร์อาทิตย์ไหนคือวันที่เท่าไหร่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอาจารย์ไม่ได้ยินเสียงดังนิดนึงค่ะ
เอ่อ วันเสาร์หรือวันอาทิตย์ คือเป็นวันที่เท่าไหร่อะค่ะถึงจะดีอะค่ะ
ค่ะ วันเสาร์หรือวันอาทิตย์ของเดือนกุมภาปีห้าแปด
ใช่ ใช่
ค่ะที่จะดี
ใช่ค่ะ
จะทำงานมงคลอะไรคะ
เออจะแต่งงานลูกสาว
อ๋องานแต่งนะคะ
ค่ะ
งานแต่งอาจารย์ขอนิดนึงนะคะงานแต่งนี่เอ่อต้องดูว่า วันเดือนปีเกิดของทั้งชายและหญิงนะคะไม่เป็นกาลีวันของเขาจึงจะแต่งงานได้นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายเกิดวันอะไรคะเสาร์อาทิตย์จันทร์
เอ ผู้ชายเกิดวันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสนะคะโอ้แต่งวันอาทิตย์ดีผู้หญิงล่ะคะ
ผู้หญิงวันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์นะคะวันเสาร์ก็แต่งได้ค่ะเพราะเป็นคู่ธาตุนะไฟแต่อาจารย์ขอนิดนึงนะคะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เช็คให้ว่าเดือนกุมภาพันธ์วันไหนดีนะคะทีนี้เอ่อถ้าถ้าไทยโบราณนะคะ วันศุกร์เขาไม่เผาผีนะคะวันเสาร์วันเสาร์เอาไว้เผาผีนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ทำงานมงคลนะคะยกเว้นยกเว้นทำเกี่ยวกับเอ่อที่บอกว่าเสาห้าทำพิธี
วันอา
แรงๆอะไรพวกนี้ทำนะคะแต่แต่งงานวันเสาร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อแล้วแล้ววันอาทิตย์ล่ะคะ
วันอาทิตย์ได้ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะ
วัน ค่ะ
มีวันอาทิตย์ไหนที่เป็นข้างขึ้นทำอะไรทำธุรกรรมทำข้างขึ้นดีกว่าข้างแรมแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องเอาแรมที่เป็นแรมที่ดีแรมที่ดีก็มีอยู่บ้างนะคะเดี๋ยวศุกร์หน้าอาจารย์ตอบนะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอพระอวยพรให้โชคดีค่ะ
ค่ะ ค่ะเช่นกันนะคะขอให้อาจารย์โชคดี
การบ้านค่ะ อาจารย์ต้องไปเปิดตารางเช็คให้ดีว่าวันนี้ดีวันนี้ไม่ดีนะคะพูดปากเปล่าอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วเน็ตบุ๊กนี่ก็ตอบได้เฉพาะตั้งดวงให้เรานะคะไม่สามารถออกฤกษ์ออกยามอัตโนมัติให้ได้นะคะค่ะอาจารย์ขอฤกษ์แล้วก็ศุกร์หน้าคุยกันนะคะค่ะอ่า ขอบคุณมากนะคะขอพระอวยพรให้โชคดีค่ะคุณจุฑามาศค่ะขออีกสายนะคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะ
อภิชาลาภสมภพสกุลนะคะอาจารย์ชื่อ
ค่ะอ๋อค่ะเมื่อกี้ไม่ได้พศเนาะค่ะ
ค่ะ
อ่าโอเคนะคะวันที่สิบสองเดือนธันวานะคะ ค่ะ
ค่ะเดือนสิบสองนะคะ
ค่ะสองห้าห้าสอง
จ้ะ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวจะว่าอาจารย์หญิงไม่รับโทรศัพท์
ชื่อเป็นยังไงบ้าง <laughs>
<laughs> ค่ะของน้องสองห้าห้าสองเวลาเกิดมีไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้ถามแม่เขาซะด้วยสิ
ค่ะอาจารย์ต้องขอทราบเอ่อเวลาเกิดสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอ่าจะถามว่าสิบสองธันวาห้าสองน้องเป็นคนวันเสาร์ถูกต้องไหมคะ
เหรอคะ ใช่ค่ะ
ค่ะวันเสาร์แรมสิบค่ำนะคะเดือนอ้ายปีฉลูนะคะตอนนี้สี่ขวบโอ้ยกำลังน่ารักเลย
ค่ะ <laughs>
ใช่ไหมคะคุยเก่ง
ในใบเกิดเขาลงให้ปีขานนะคะอาจารย์
อ๋อใช่ค่ะใช่
อ๋อ
ปีห้าสองนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ค่ะปี ห้าสองค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้อยากจะทราบเขา
ปฏิทินร้อยปี
มันเป็นยังไงบ้างคะดีไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะค่ะ
ค่ะ
เออจากชื่อนี้ก็ไม่ได้อยู่ใต้ถุนเรือนดีอยู่แล้วนะคะอาจารย์เช็คชื่อนิดนึงนะคะพอดีวันนี้โชคดีเอาเอาเครื่องคิดเลขมาด้วยออ่างพอสำเภาสระอิชอช้าง สระอาค่ะอภิชานี่ตกเลขสิบสี่เครดิตการเงินดีเยี่ยมนะคะค่ะออ่างนี่เป็นพลังของพระอาทิตย์นะคะพอสำเภาสระอิชอช้างสระอาค่ะเอ่อพลังดาวก็ได้เก้านะคะเป็นเลขที่ดีนะคะเทวดาคุ้มครองนะคะนามสกุลลอลิงสระอาพอสำเภา แล้วก็สอเสือมอม้าพอสำเภาพอพานสอเสือกอไก่สระอุลอลิงนะคะนามสกุลบวกชื่อแล้วห้าสิบเจ็ดอาจารย์เช็คนามสกุลใหม่ <laughs> จำกันได้อยู่แฟนเก่า
ค่ะ
<laughs> ลอลิงสระอาพอสำเภานะคะสอเสือมอม้านะคะพอสำเภาพอพานใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะอ่าสี่สิบอาจารย์จำได้ว่าสี่สิบห้าเนาะจ้ะเอ่อก็เป็นเป็นเลขดีค่ะอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะหลานดีอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ คุณหมอคะ
ค่ะ
ถามนี้ทำไมเขาเจ็บตัวบ่อยคะ
อ๋อสุขภาพไม่ดีเป็นเพราะอะไรตอนนี้ตกปูมอาทิตย์ค่ะเขาหกล้มบ่อยแล้วก็
อ๋อ
ค่ะเอ่อเสาร์กับอาทิตย์เนาะมันก็แรงกันนิดนึงนะคะก็อาจจะมีหกล้มหกลุกอะไรเงี้ยเดี๋ยวอาจารย์ดูในดวงสุขภาพเขานิดนึงนะคะตั้งดวงจากราศีดาวสุขภาพก็ไม่ได้เสียหายอะไรอ๋อติดกรรมเรื่องน้ำนิดนึงคุณแม่ให้คุณแม่เขาพาไปทำบุญซื้อน้ำไปถวายวัดบ้างนะ
ค่ะ อ๋อ จ้ะๆ
จ้ะ น้องจะได้สุขภาพดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
อ่า
โอ้ขอบพระคุณคุณหมอมาก
น่าเอ็นดูนี่คะหน้าหน้าตาน่าเอ็นดู
ค่ะ พูดเก่งด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<chuckles> พูดเก่งด้วยค่ะ
ใช่ไหมคะคุยเก่ง
ขอบพระคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเอ่อ
นึกว่าชื่อไม่ดีจะได้เปลี่ยน <chuckles>
ค่ะคนนี้ดีค่ะคนนี้ดีค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ขอพระอวยพรให้โชคดีนะคะ
ค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรายการค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ เหนื่อยมากเลยค่ะ กว่าจะโทรติด
<laughs> ต้องต้องบอกทีมงาน
<chuckles> ค่ะ จ้ะ <chuckles>
<laughs> ค่ะต้องบอกทีมงานว่าต้องปลุกพระที่บ้านหน่อยนึงแล้วค่อยโทรเข้ามา
ค่ะ ค่ะจ้ะ
<laughs> ค่ะ
กราบขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะขอพระอวยพรให้โชคดีนะคะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่าอีกคนนะคะสายเข้ามาตัดเข้ามาเลยค่ะสวัสดีค่ะชื่อคุณสุคนนะคะ
ครับผม
ค่ะคุณสุคนเกิดวันที่สองนะคะ
ครับ
ค่ะอ่าวันนี้อยากถามอาจารย์เรื่องอะไรคะ
เอ่อ ทั้งเรื่องการงานและเรื่องครอบครัวนะครับ
ทั้งงานทั้งครอบครัวเนาะเกิดวันพุธถูกต้องไหมคะ
ครับผม
ค่ะเอ่อเกิดวันที่สองมิยอนะคะ
ครับ
เกิดวันพุธทีนี้อาจารย์บอกว่าเกิดตีสี่ถูกต้องไหมคะ
ครับ ตีสี่ประมาณตีสี่ถึงตีห้าถึงเช้าวันพฤหัสนะครับ
ตีสี่ก็
แต่มัน
ฮะ
อ่า
วันที่สองมิถุนายนนี่เป็นวันพุธถ้าเกิดตีสี่อาจารย์นับเป็นคืนวันอังคารเช้าวันพุธวัน
อ๋อ สอง สองมิถุนายนหนึ่งสี่ก็คือวัน วันพุธใช่ไหมครับ
ค่ะสองมิถุนาสองห้าหนึ่งสี่นี่เป็นเป็นปฏิทินร้อยปีบอกเกิดวันพุธนะคะถ้าเกิดตีสี่อาจารย์ก็ต้องย้อนวันเป็นคืนวันอังคารเช้าวันพุธอะค่ะ
เดือน คือสองมิถุนาครับ
เกิดวันที่สองแน่นอน
สองมิถุนายนนะครับ
สองมิถุนายนนะคะแล้วเวลาตีสี่นี่มั่นใจไหม
เอ่อคือถามแม่แม่บอกว่าประมาณอ่ากลางคืนตอนกลางคืนตอนเช้าเป็นเป็นวันพฤหัสนะครับ
เช้าเป็นวันพฤหัส
ยังไม่แน่ใจครับ ครับ
อย่างอย่างนั้นต้องเกิดวันที่สามมิถุนาไหม
อ๋อ
อำเภอเขาจะอำเภอเขาจะลงให้เป็นวันวันใหม่หลังจากเที่ยงคืนนะคะ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวจะดูหมอไม่แม่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าเป็นคืนวันอังคารข้อนิ้วจะแตกข้อนิ้วใหญ่ไหม
อืม
ไม่มีนิ้ว <laughs> เงียบไปเลย
อะไรนะครับ
<laughs> อาจารย์แซวไหนดูข้อนิ้วตัวเองสิคะข้อนิ้วตรงเนี้ยข้อนิ้วใหญ่ไหม
ข้อข้ออะไรนะครับ
ข้อนิ้วแตกก็เป็นคืนวันอังคารเช้าวันพุธ แต่ถ้าคืนวันพุธเช้าวันพฤหัสนิ้วจะเรียวกว่าวันอังคาร นิ้วอ้วนปะ
อืม คือผมก็ไม่
ส่งลายมาให้ดูลายนิ้วมาให้ดูสิ <laughs> ค่ะ ค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะทายไม่ถูกเนาะจ้ะมั่นใจว่าเป็นคืนวันพุธเช้าวันพฤหัสงั้นเหรอคะ
ครับผมเห็นแม่บอกมาอย่างนั้นว่าตอนเช้ามาเป็นวันพฤหัสนะครับ
เหรออ่าอ่าโอเคอาจารย์ดูเป็นวันพุธเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าพุธกลางคืนก็จะหน้าผากกว้างนะคะค่ะถ้าเป็นพุธกลางวัน สิบหกปีแรกของชีวิตก็ยังสุขสบายดีช่วงจากสิบหกถึงยี่สิบแปดชีวิตแกว่งเหมือนชิงช้ามีปัญหาเรื่องความรักทุกกายทุกใจเรื่องความรัก จากยี่สิบแปดนะคะจนถึงสี่สิบสามชีวิตตอนนี้นะคะถามว่าดีไหมก็ได้พัดพรากได้อยู่ไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วสุขภาพไม่ค่อยดีเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ครับ
จากสี่สิบสามเนี่ยณบัดนาวเป็นต้นไปนะคะจากวันนี้เป็นต้นไปชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะมีดาวราชาโชคหาเงินง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนไอ้ที่ทุกข์เหลือเกินอ่ะจะดีขึ้นแล้วค่ะ
ครับ
นะ
อืมผมจะมี
ย้ายบ้านย้ายงานอะไรบ้างไหมคะ
ก็ผมยังไม่ทำอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งสักทีอะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไร
ก็ขาขายบ้างนะครับ
อะไรนะคะ
ก็ค้าขายอาอาชีพค้าขายอยู่ดีนะครับ
ค้าขายอยู่
ครับผม
ค่ะ ดวงค้าขายดีไหมก็ ถ้าถ้าขายของกินก็ใช้ได้ค่ะตอนนี้ทำเกี่ยวกับอาหารการกินหรือเปล่าคะ
ครับผม
ค่ะก็ดีอยู่แล้วค่ะแล้ววันนี้อยากถามอาจารย์เรื่องอะไร
ก็เรื่อง ผมจะมีโอกาสได้เจอรักแท้ไหมครับ
อ๋อชีวิตนี้ อกหักซ้ำซาก <laughs> เปลี่ยนรักเปลี่ยนแฟน นะคะจะได้เจอรักแท้มาจริงๆแล้วคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์นะแต่ต้องอายุมากนิดนึงนะคะแต่งงานตอนอายุน้อยต่ำกว่าสามสิบเลิกลาอย่าร้างนะคะชีวิตที่ผ่านมาก็เรื่องความรักนะคะมันเป็นฐานความรักเป็นเลขสิบสามเพราะฉะนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องรักอยากจะรักเดียวใจเดียวก็ไม่ได้ต้องได้เปลี่ยนรักเปลี่ยนแฟนจากนี้ไปนะคะปีนี้ก็ยังไม่สดชื่นนะคะอาจารย์ขอเป็นปีหน้านะถ้ายังไม่มีแฟนอยู่ตอนนี้นะคะปีหน้าจะพบรักใหม่ค่ะแล้วก็มีแฟนอยู่หรือเปล่าคะ
ก็มีแฟนนะครับ แต่ก็
พูดไม่เต็มปากเต็มคำดูใจใครอยู่หรือเปล่าคะ
แต่ก็ฟ้องแม่ ครับ
ค่ะเขาเกิดวันอะไร เสาร์อาทิตย์จันทร์วันอะไรคะ
เกิดวันอังคารครับ เกิดวันอังคารครับ
เกิดวันอังคาร เกิดวันอังคารก็ปากดีเนาะ
<laughs>
<laughs> นะคะเวลาโมโหก็น่าดูเลยเหมือนกันนะคะใช่ไหมคะพูดแรงๆให้เราเสียใจ
ครับ ครับ ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นก็ถนอมน้ำใจกันค่ะถามว่าอยู่ด้วยกันได้ไหมได้นะคะพอจะเป็นเพื่อนคู่ชีวิตเป็นอะไรได้พอเพราะว่าไม่ถึงขนาดเป็นคู่ปะทะคารมเลยทีเดียวนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ขอพระอวยพรให้โชคดีมีคำถามอีกไหมคะ
เรื่องผมจะมีโชคไหมครับ
โชคลาภเหรอเสี่ยงดวงได้ไหมดวงนี้มีโชคนะแต่ต้องซื้อลอตเตอรี่กับผู้ชายแล้วถึงจะมีโชค
ซื้อแบบไหนนะครับ
ไหนคะ
ซื้อซื้อซื้อลอตเตอรี่แบบไหนอะครับ
โอ้ยคนแก่หูตึงได้ยินไม่ชัดเลย
ครับได้ยินไม่ชัด
เนี่ย ดังนิดนึงค่ะดังนิดนึงค่ะ อาจารย์ขออนุญาตนะคะตัดสายมีสายรอค่ะขออีกสายนะคะคุณคุณจารุรัตน์นะคะสวัสดีค่ะเกิดวันที่สิบกรกฎาคมนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณจารุรัตน์เกิดวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะวันนี้อยากถามอาจารย์เรื่องอะไรจ๊ะ
ค่ะ เอ่ออยากถามเรื่องจะไปทำงานต่างประเทศนะคะจะดีไหมคะ
จ้ะ โอ้สามารถเลยช่วงนี้ด้วยนะคะชีวิตคุณแกว่งเหมือนชิงช้าทุกมาสิบกว่าปีละ
ค่ะ <laughs>
ทุกมาสิบกว่าปีชีวิตแกว่งเหมือนชิงช้าเนาะเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีจากนี้ไปดีขึ้นแล้วค่ะในช่วงนี้สามสิบหกอืมสามารถอันนี้เป็นงานที่เพื่อนแนะนำหรือเปล่าคะ
ค่ะ ไม่ค่ะไปเองค่ะ
ไปเองติดต่อเองเหรอคะ
ค่ะค่ะก็คือไปมาแล้วครั้งหนึ่งเพิ่งจะเดินทางกลับมาได้ประมาณหนึ่งเดือนทีนี้จะต่อสัญญาอีกเอ่ออยากทราบว่าหลังจากนี้มันจะดีขึ้นไหมคะด้านการเงินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ สามารถค่ะสามารถสามารถเดินทางไปทำงานได้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยได้มาหมดไปรายจ่ายเยอะนะคะแต่จากนี้ไปจะเป็นช่วงที่คุณจะเก็บเงินได้แล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะใจเย็นๆนิดนึง
อ๋อค่ะ อ่าแล้วอ่าสามีกับลูกที่อยู่ทางนี้เออจะมีปัญหาอะไรกันไหมคะ
ก็ในดวง
คือเขาเป็นผู้ชายทั้งคู่ด้วย <laughs> อยู่ด้วยกัน
ลูกชายเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อลูกชายคนแรกเนี่ยจะเรียบร้อยนิดนึงเรียนหนังสือเก่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะคนที่สองเนี่ยก็อาจจะได้ไปทำงานเมืองนอกหรือไปเรียนหนังสือที่นอกประเทศอะไรอย่างเงี้ย ค่ะเอ่อถามว่าลูกเนี่ยจะเป็นยังไงเอ่อคุณโชคดีมากๆเลยนะคะคุณได้อภิชาตบุตรในดวงนี้เป็น ปุตตะเป็นมหาอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นลูกเนี่ยหากินเลี้ยงคุณแน่นอนนะคะยังไงก็อดทนเลี้ยงเขาไปเถอะค่ะเดี๋ยวเขาดูแลเรานะคะใจเย็นๆค่ะ
เอ่อแล้วสามีล่ะคะ
สามีสามีก็ทำให้คุณทุกข์ใจบ้างนิดหน่อยค่ะแต่พอประมาณไม่ถึงขนาดเลิกลาหย่าร้างนะคะในดวงของคุณเนี่ยได้แฟนอายุมากกว่าหรือหน้าแก่คะ
มากกว่าค่ะมากกว่าปีหนึ่ง
อายุมากกว่าค่ะเอ่อก็แต่ดวงนี้ดีนะคะปุตเอ่อปัตตานีเป็นโภคาแต่งงานแล้วก็มั่นคงค่ะสร้างเนื้อสร้างตัวได้จ้ะ
ค่ะ อ๋อไม่มีปัญหากันใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเดินทางไปแล้ว
จ้ะ จ้ะไปแล้วก็ไม่ต้องอ่าไม่ต้องกลัวว่าจะเลิกลาหย่าร้างนะคะอยู่ด้วยกันแต่ดวงคุณเนี่ยถ้าแบบไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ยจะดีค่ะแยกกันอยู่นิดนึงถึงจะอยู่กันได้นานค่ะ
อ๋อค่ะเออขอถามสุขภาพแม่หน่อยได้ไหมคะสุขภาพแม่ไม่ค่อยจะดีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอ่อจะถามว่า
เออ คือช่วงเนี้ยแม่ป่วยอะค่ะเรื่องช่วงเดือนเมษาที่ก่อนหนูจะเดินทางกลับมาแม่ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเฉียบพลันแล้ว ฟื้นตัวกลับมาแล้วเอ่อเดินได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถพูดได้อยากทราบว่าหลังจากเนี้ยสุขภาพท่านจะแข็งแรงขึ้นหรือว่าจะมีอะไรยังไงไหมคะ
ค่ะอาจารย์ว่าถามว่าดีขึ้นไหมก็คงจะดีอีกแป๊บเดียวนะคะแล้วก็
ค่ะ
จะมีโรคเกี่ยวกับ เส้นหลังหรืออะไรอย่างนี้อีกเพิ่มอีกนิดนึงอะค่ะ
ค่ะค่ะคือแม่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอยู่ที่หลังอะค่ะ
ใช่ไหมค่ะอาจารย์ดู
ผ่าตัดหลังแล้วใส่เหล็กแล้วอะไรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ก็ก็ดูว่าจะจะป่วยเกี่ยวกับเรื่องเส้นหลังของแกนะคะหมอนรองกระดูกอะไรเงี้ยนะคะอาจารย์ก็พูดภาษาหมอไม่เก่งค่ะเกี่ยวกับข้างหลังอะไรเงี้ยอาจารย์ขอให้เอายาแก้ปวดนะคะเอายาแก้ปวดหรือเอ่อคาเตอร์เพนหรืออะไรก็ได้ที่ยาที่เกี่ยวกับปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาไปให้คุณแม่จบสักนิดนึงนะคะแล้วคุณไปใส่บาตรให้
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
แต่ระหว่างที่อยู่ยังไม่ไปนี้เนาะจ้ะ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้ะยังไม่ได้เดินทางไปเมืองนอกนี้ทำแบบนี้แล้วคุณแม่จะดีขึ้นค่ะ
โอ้ อาขอ แล้วหนูจำเป็นจะต้องไปทำบุญด้านไหนโดยเฉพาะไหมคะเพื่อเสริมดวงเสริมบารมี
โดยในดวงนะคะ ถ้าคุณอยากขอพรเรื่องการเงินนะคะไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือดีนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพของคุณคุณก็มีเกณฑ์มีเกณฑ์ปวดหลังปวดเอวด้วยเหมือนกันนะคะกล้ามเนื้อไม่ปกตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
อายุมากๆก็อาจจะมีเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์อะไรพวกนี้ด้วยนะคะค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ถามว่าทำบุญด้วยอะไรคุณไหว้พระพิฆเนศแล้วเจริญนะคะ
พระพุทธรูป
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศค่ะค่ะ
จ้ะ รู้จักไหม
อ่ารู้จักค่ะแล้วศาลเจ้าพ่อเสือนี่อยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ ศาลเจ้าพ่อเสือต้องถามว่าบ้านอยู่ตรงไหนตอนนี้คุณอยู่ทางไหน
อ่าอยู่ยงเจริญค่ะตรงหน้าซีคอนสแควร์
อ๋อหน้าซีคอนโอ้ไปหาอาจารย์ได้ <laughs> อาจารย์อยู่หน้าเซ็นทรัลอ่ะโอเคแถวนั้นก็ไปกิ่งแก้วนะไปกิ่งแก้วจะมีโปรเต็กตึงอ่ะนะคะตรงนั้นก็มีศาลเจ้าพ่อเสือด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะเออขอโทษนะคะขอถามอีกทีอาจารย์อยู่บริเวณไหนนะคะ
อาจารย์อยู่ตรงอาจารย์อยู่ซอยบางนาสี่สิบหกตรงข้าม ตึก เอส บี Furniture ค่ะตรงข้ามเขตบางนาบ้านอาจารย์อยู่ซอยบางนาสี่สิบหกแฟลตการเคหะบางนา
อ่า
ตึกแถวอาจารย์อยู่ตรงข้ามแฟลตที่สี่ค่ะมีร้านเสริมสวยด้วยมีร้านหมอดูด้วยแวะไปคุยกับอาจารย์ก็ได้ถ้าอยู่แถวซีคอนนะจ๊ะ
ค่ะ เอ่อแล้วอาจารย์อยู่ที่บ้านทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
เอ่อจันทร์ถึงพฤหัสเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จันทร์ถึงพฤหัสนะคะเดี๋ยวจดเบอร์โทรศัพท์อาจารย์ไว้ค่ะโทรไปนัดอาจารย์อีกทีนะคะวันศุกร์ก็จัดรายการอย่างนี้ทั้งวันนะคะสองช่องค่ะแล้วก็วันวันเสาร์ก็มีดูฮวงจุ้ยวันอาทิตย์มีสอนที่วราชดานะคะจันทร์ถึงพฤหัสไปพบอาจารย์ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะค่ะ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะขอพระอวยพรให้โชคดีนะคะขอบคุณค่ะมีอีกสายไหมคะเดี๋ยวอาจารย์พักสักหน่อยนะคะค่ะเดี๋ยวขออาจารย์ขอขอพักสักครู่นะคะใครที่ต้องการโทรมาดูดวงนะคะก็เตรียมจดปากกาไว้นะคะค่ะแล้วก็เตรียมโทรศัพท์ไว้แล้วเดี๋ยวสักครู่ดูกันต่อนะคะศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า หก แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า หก แปด ห้า สี่ โทรเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอพักสักครู่เดี๋ยวคุยกันต่อค่ะ